จริงหรือ ที่ เหงื่อออกมาก เผาผลาญแคลอรี่ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับท่านใดที่อยากจะลดน้ำหนักนะครับเชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์นะครับหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์เป็นแบบนี้นะครับในหน้านี้นะครับให้สังเกตด้านล่างนะครับให้กดบรรทัดที่2นะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์อาจารย์มีรายละเอียดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี ให้กับท่านนะครับ สำหรับเรื่องเหงื่อออกมากนี่นะครับมันเป็นเรื่องของการที่ร่างกายของเรานะครับ เกิดความร้อนขึ้นนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยผลิตเหงื่อขึ้นมานะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนออกไปนะครับเพื่อที่ทำให้ระบบภายในของร่างกายของเรานะครับไม่ล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราออกกำลังกายนะครับแล้วมีเหงื่อออกนะครับเพราะว่าร่างกายของเรามีการเผาผลาญนะครับ มีเผาผลาญพลังงานออกมาใช้เช่นการวิ่งการเดินพวกนี้นะครับ ส่วนการเผาผลาญแคลอรี่นะครับเผาผลาญแคลอรี่มันเกิดจากการที่ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายแล้วนะครับออกกำลังกายอย่างช้าๆนะครับพอเหมาะ จะเผาผลาญไขมันครับถ้าออกกำลังกายแบบหนักๆนะครับ จะเผาผลาญ แป้งครับออกมาเป็นพลังงานนะครับถ้าท่านต้องการเผาผลาญไขมันนะครับก็ออกกำลังกายแต่พอเหมาะพอควรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านออกกำลังกายแบบวิ่งเร็วๆนะครับ เล่นฟุตบอลอย่างนี้นะครับหรือเล่นบาสเกตบอลนะครับมันจะเผาผลาญแป้งออกมาเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นนะครับการที่เหงื่อออกมากนะครับหลังจากที่ท่านออกกำลังกายนะครับอันนั้นนะครับคือน้ำหนักที่หายไปคือน้ำหนักของน้ำนะครับไม่ใช่น้ำหนักของไขมันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยอาจารย์แชร์ออกไปนะครับกดหัวใจให้อาจารย์เป็นกำลังใจนะครับและคอมเมนต์มาถาม เยอะๆนะครับจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับอยากจะให้เป็นโค้ชก็ติดต่อมานะครับ กดติดตามไว้เพื่อเจอกันข้างหน้าครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ